สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ เอ็ม ซี นพภูผามาอีกแล้วมาแล้วครับมาแล้ว มาเบิ่งมาแง่งมาตอนมาโฮมมาตุ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ดีแน่ก็ สนับสนุน บ่ดีแน่ก็ ติชมกันได้ครับพี่น้องเพราะว่าเรา อยู่นอกเขตพระราชฐาน ไกลแสนไกล สิพาไปเบิ่งเมื่อคืนเนาะ เพิ่น พากันซ้อมใหญ่ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ของ บอสโจยมนินทร์กับเฮียหน่อยนะครับเนาะ เป็นอหย่างที่ สุดยอดมาก อลังการไฟแสงสีเสียงโอ้ย บ่ต้องห่วงเลยครับ เป็นอหย่างที่ เบิ่งแล้ว มันสิหัวใจมันสิบึ้มบึ้มบึ้มแบบนี้ไหมเออ <coughs> การเปิดโชว์ อยากให้พี่น้องไปเบิ่งเนาะผมก็อยากไปอยู่แต่ว่าผมไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องขอโทษหลายๆ ผมก็อยากไปแฮงอยู่ เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งก็ต้องได้ไปแท้ๆล่ะ <coughs> เพราะเราก็ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามอีหลาน้อยตลอดเวลาแหมอืม มันเป็นอิหยังที่ คือถ้ามันได้เข้าไปอยู่ในงานมันสิคนละอย่างเลยเด้มันสิคนละอย่างเลยผมว่านะ รถเทสรถเทสโอ้ย ไม่ว่างอยู่นี่ มันสิคนละเรื่องเลยล่ะผมว่า เพิ่นตั้งชื่อว่าอ่า ลำเพลินฝังเพชรหรือสาวน้อยลำเพลินโชว์ ลำเพลินฝังเพชร เป็นอิหยังที่ ไฟแสงสีพี่น้องเอ้ย คักกว่านั้นฮู้บ่ <coughs> คักกว่านั้นแม่นอิหยัง เพิ่นเนี่ยบ่ต้องไป ให้ที่วงทีวีไปโปรโมทอิหยังทั้งสิ้นนะครับเนาะ ยูทูบเบอร์เพิ่นเป็นร้อยพี่น้อง ยูทูบเบอร์เป็นร้อยผมสิบอกให้เมื่อคืนเนี่ย โอ้ มีแต่ช่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มีแต่ช่องใหญ่ๆมีแต่ช่องช่องน้อยช่องใหญ่คนก็เบิ่งหลายอยู่แล้วแหมจักสิเลือกเบิ่งช่องใดพี่น้องเอ้ย เป็นอิหยังที่สุดยอดมากเลยผมเบิ่งแล้วยูทูบเบอร์เป็นร้อยนะครับ คนในวงนั่นแหละ เพิ่นสื่อสารกันในวงนั่นแหละเอาผู้นั้นถ่ายผู้นี้ถ่ายเตรียมกล้อง เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้พร้อมอืม พอเปิดโชว์ออกมามัน มันสุดยอด มันสุดยอดแฮงนะครับเนาะ <coughs> บ่มีหยังที่สิ เบิ่งแล้ว บ่สุดยอด ขนาดนี้นะครับเนาะ อันนี้บ่ได้บ่ได้ อวยเด้ อีหลี วันที่สามสิบเอ็ดนี่กะไปกันเลยครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วทางออนไลน์ก็ได้ครับร้อยเท่าใดก็ร้อยยี่สิบเก้าบาทขออนุญาต ซอยเพิ่นโปรโมทโฆษณาไปในตัวเนาะครับเนาะ ในฐานะที่เฮาเป็นเอ่อ เป็น เอฟ ซี เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์สายพันธมิตรเพิ่นจังซี่แหมอืม สิด่าก็ด่าเด้อสิบ่นก็บ่นแต่ว่าจะแจ้งความจับกับพ่อนะ <laughs> สงสารลูก ตาดำๆเนี่ย มีคนติดตามอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ก็สู้ต่อไปพี่น้องสู้นะครับเนาะอืม บ่าวอีสานก็สู้กันเด้อบ่าวอีสานอย่าท้อ <laughs> บ่าวอีสานแห่ง เจ็ดแปดหมื่นพุ่นนะครับ สุดยอดแห้งสุดยอดแห้งอันวงวงเนี่ยมันสิมีหน้าเวทีมันสิเป็นแบบล้อหมุนไหมวงกลมไหมเออ ก็คือบักขนาดเลย เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดนี่ค่อยเบิ่งเด้อไอ้ยะค่อยเบิ่ง <coughs> สุดยอดเลยนี่แหละครับคิดดีทำดีสิ่งดีๆก็ตามมาคือบอสโจเพิ่นว่านะครับเนาะอืมเพิ่นมีบุญหลายอีหลาก็เข้ามาซอยมาค้ำมาคูนมาจุนกันโอ้ย จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยมีแต่งานเขาเฉพาะงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็ปาไปเป็นร้อยงานแล้วนะครับเนาะถ้าผมมีเงินอ่ะผมจ้างแท้ๆ ประมาณ สามแสน นี่บ่คือ สองแสนแปด บ่รู้เท่าใดบ่รู้ จ้างมามาเปิดวิกเลยนะโอ้ เดี๋ยวไว้ถึงไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ถึงไว้ก่อนพี่น้อง ลำเพลินฝังเพชร สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ สุดยอดครับ นี่แหละเอาเบิ่งกันไปเลยครับตัวอย่าง ว่ายูทูบเบอร์หลายขนาดไหนครับพี่น้องยูทูบเบอร์หลายแห้ง สุดยอดเลยยูทูบเบอร์เพิ่นเมื่อคืนเป็นร้อยนะ เออเป็นร้อยอีหลีเลยเนี่ยโอ้ย นี่ขนาดซ้อมเนี่ยมันต้องซ้อมแม่นบ่ล่ะจังได๋ก็ต้องซ้อมอยู่แล้ว พอซ้อมมันสิเข้าขากันบ่มันสิได้จังหวะจะโคนกับดนตรีบ่แม่นบ่มันต้องซ้อมพี่น้องมันต้องซ้อม ในระหว่างที่ซ้อมนี่ก็เฮาก็ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายไปนำเพื่อโปรโมทองค์กรไปนำอีหยังประมาณนี้แหม ชุดแต่ละชุดออกมาบ่ธรรมดา ชุดแต่ละชุดออกมานี่ จิ๊บ สุดยอด อลังการอลังการ เฮาก็บ่เคยไปเบิ่งไปเบิ่งวงอื่นเนาะ เฮาก็เบิ่งเฉพาะวงนี้แหมแต่วงอื่นก็สิสุดยอดคือกันล่ะผมว่านะแต่ก็คนละแบบคนละทางมักไผมักมัน ก็ว่ากันไปจังซี้ ก็มักไผมักมันเนาะ <coughs> ในการแสดงแต่ละสเต็ปแต่ละสคริปต์อิหยังหมู่นี้เราก็ต้องวางกัน อ่าเพื่อเป็นอ่าแนวทางเพื่อเป็นเบียบเป็นระเบียบเป็นขั้นเป็นตอนเพิ่นจัดการเพิ่นฮู้หมดซุอย่างนั่นล่ะ เฮาบ่ต้องไปสาธยายแบบนี้ให้เพิ่นฟัง เพิ่นเก่งกว่าเฮาเฮาก็ตามน้ำเพิ่นอย่างเดียว โอ้ขอโทษครับ แน่นท้อง ครับจังไดก็ฝากกดติดตามนพภูผาเด้อครับผมได้หน่อยได้หลายก็ ขอบคุณหลายๆสำหรับแรงใจแรงเชียร์สำหรับผู้ติดตามที่ผ่านมานะครับเนาะ ช่วงเมื่อวานก่อนเมื่อวานก็หลายคนอยู่เขามาเป็นสิบพุ่นล่ะ <coughs> คืนนี้หลาน้อยผมก็แย่เลยน้องถุงเงิน มาหน่อยผมเนาะครับเนาะโอ้ยสงสารครับสงสารแห้ง จักสิเฮ็ดจังใด ตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะครับดีขึ้น บางคนเพิ่นก็หายไวๆนะหายไวๆนะก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม เพิ่นก็คอมเมนต์มาใน ในอ่า YouTube ในอ่า วิดีโอที่ผมลงไปเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับความเมตตาสำหรับความห่วงใย น้องถุงเงินตัวน้อยผมนะครับเนาะ แต่ถามข่าวทั้งบ้านไปอยู่ว่าเป็นจังไดเนาะเพิ่นก็ย่างเพิ่นก็ ฉี่แน่เดินแน่กินน้ำแน่แต่ยังบ่กินข้าวพี่น้อง นั่นแหละครับ <coughs> ครับจังใดจังใดทั้งหมดทั้งมวลก็ ติดตามกันตลอดเวลาเลยครับเด้อผม จังใดก็ฝาก เพจ <coughs> กินข้าวยังตี บอสโจกับฟอนนาฮันตลอดเวลาช่วงนี้นะครับเนาะ แสงสีเสียงสุดยอด เบิ่งแล้วคิดว่า หมอลำวงนี้น่าจะ ทะลุถึง หนึ่งร้อยห้าสิบงานหรือสองร้อยงานต่อปีคือกัน เพราะหยังฮู้บ่เพราะว่ามีแต่ระดับเลยมีแต่จังน้องก้อยชลินีนางเอกหมอลำประจำทีมงานนะครับแล้วก็พระเอก อีกหลายๆคน ที่เฮาอาจจะยังบ่ฮู้จักก็ได้นะครับเนาะ ที่เฮาอาจจะยังบ่ได้สัมผัสที่มาใหม่ๆแหมหลายคนอยู่น้องก้องน้อง เอียงแน่โอ้อัญญะ หลายโพด น้องแก้ม นางเอกน้อยมื้อนั้นน้อง หลายคนหลายคนหลายคนแฮง มีแต่ดาราซุปเปอร์สตาร์ใหม่ๆที่กำลัง ที่บอสโจเพิ่นกำลังผลิตขึ้นมานะครับเนาะ แต่จังไดก็ฝาก ดูแลกันไปพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดติดตามนพภูผาเด้อครับผมสวัสดีครับ